จะเป็นอย่างไรถ้าลองให้เจ้า ChatGPT เจ้าตัวแชทบอท เอ ไอ ที่มีความสามารถมากมายของ OpenAI นั้นมาลองเขียนบทความเกี่ยวกับตลาดหุ้น ตลาดเงิน หรือแม้กระทั่งเขียนเกี่ยวกับการคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคต มาลองฟังกันดูครับ
Uhas เรากำลังตามหาเทรดเดอร์ตัวจริงครับ คุณคือเทรดเดอร์ตัวจริงใช่ไหม ถ้าหากว่าคุณคือเทรดเดอร์ตัวจริง เรามีโจทย์อยากจะมอบให้ครับ โดย Uhas นั้นจะมอบเงินสดให้คุณเป็นจำนวน ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยเราจะโอนเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐนี้เข้าสู่บัญชีเทรดของคุณ โดยให้คุณนำเงินจำนวนนี้ไปเทรดในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะทำกำไรได้ถึง สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ รับไปเลยครับ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แบบไม่มีเงื่อนไข และถ้าหากว่าคุณทำกำไรได้สูงที่สุดจากผู้เข้าร่วมทั้งหมดนะครับ รับไปอีก สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ รวมเป็น สามพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แบบไม่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกัน แม้ถ้าหากว่าคุณเทรดแล้วได้กำไรไม่ถึงเป้าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะกำไรทั้งหมดที่คุณเทรดได้นั้นจะเป็นของคุณ กิจกรรมนี้สามารถเข้าร่วมได้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีค่าอะไรแอบแฝงทั้งสิ้นครับ และกำไรทั้งหมดที่ได้จากการซื้อขายเป็นของคุณ แต่โควต้านี้มีจำกัดครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจสามารถแอดไลน์ at Uhas Thailand ทักก่อนเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ก่อนครับ เราอยากที่จะทำกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกของเราทุกๆท่านครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นไม่รู้ว่าจะเลือกโบรกเกอร์อะไรดี เราขอแนะนำ Exness ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำมากครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ และถอนเงินได้อย่างรวดเร็ว ต้อง Exness เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะเทรดโบรกเกอร์ดีๆอยู่แล้ว และต้องการที่จะช่วยสนับสนุนช่องเราไปด้วย ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับพวกเรา Uhas ดอท คอม และผมปาร์ควรากรอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเจ้า ChatGPT ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท OpenAI มากันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันอย่างมาก มีหลายๆช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีหยิบเอาเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยแหละครับไปทำคอนเทนต์กันอย่างมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือการนำเจ้า ChatGPT นั้นมาคาดการณ์เศรษฐกิจดูครับว่ามันจะคาดการณ์ได้เก่งแค่ไหน ปัจจุบันครับเจ้า ChatGPT นะครับมีความสามารถในการแชทคุยกับผู้คนได้อย่างหลากหลายเลยครับ แม้กระทั่งว่าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณคิดโค้ดไม่ออก คุณไปถามเจ้า ChatGPT มันตอบคุณได้เลยทันทีครับว่าคุณอยากได้โค้ดอะไรฟังก์ชันไหนแบบไหน ผมเชื่อว่าเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยแหละครับจะเข้ามา disrupt หลายๆอาชีพหลายๆวงการครับถึงกับขั้นพูดกันว่าเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัว ChatGPT จะสามารถทำให้คนตกงานได้จำนวนมากเลยครับ ChatGPT นั้นเปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีการเปิดให้ใช้ฟรีอยู่นะครับ รวมถึงมีเวอร์ชัน ChatGPT Pro อีกด้วย เปิดให้ใช้งาน เปิดให้บริการในประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ ส่วนคนไทยต้องรอหน่อยนะครับ แม้กระทั่งว่าเวอร์ชันฟรีเนี่ยปล่อยออกมาก็ยังเป็นที่ฮือฮานะครับ ด้วยการที่ยอดผู้ใช้งานนั้นขึ้นไปแตะ หนึ่ง ล้านในเวลาอันสั้นรวดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งความสามารถที่น่าสนใจของ ChatGPT คือการตอบคำถามเราครับ มันตอบคำถามเราได้ดีกว่าการที่เราถาม Google ถาม Alexa ถาม Siri ซะด้วยซ้ำครับ ด้วยฐานข้อมูลที่ใหญ่มากของเจ้า ChatGPT นะครับ ทำให้เราก็สนใจนะครับว่าถ้าหยิบเอาเจ้า ChatGPT นั้นมาลองเขียนบทความดู เขียนบทความเกี่ยวกับตลาดหุ้น คาดการณ์เศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสาม ดูเนี่ย มันจะพูดว่ายังไง แต่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ฐานข้อมูลของ ChatGPT นะครับ ปัจจุบัน ChatGPT เวอร์ชันฟรีนะครับ เวอร์ชันทดลอง มีฐานข้อมูลที่จำกัดอัปเดตอยู่ไว้เพียงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น นั่นหมายความว่าข้อมูลของปี สองพันยี่สิบสอง ChatGPT จะไม่ได้รับการอัปเดต แล้วก็จะไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ จะเป็นอย่างไรลองมาฟังกันดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่า ChatGPT เขียนบทความออกมาอย่างไรบ้าง ในบทความของ ChatGPT นะครับบอกว่า ปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดหุ้นเจอกับสภาพปั่นป่วนอย่างกับ roller coaster นะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากโควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดต่อไป เหล่านักลงทุนจำนวนมากนั้นได้แห่เข้าไปซื้อหุ้นเทคโนโลยี เพราะกระแสการทำงานออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ความบันเทิงอยู่ที่บ้านด้วยก็เช่นกัน เพราะว่าการดูหนังในโรงภาพยนตร์ หรือความบันเทิงอื่นๆ จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยน และมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง ผู้คนจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านมากยิ่งขึ้น ทำ Social Distancing หุ้นของบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับความบันเทิงที่อยู่ที่บ้านนั้น ยิ่งบูมมากยิ่งขึ้น ปี สองพันยี่สิบสอง นั้นถือว่าเป็นปีที่มีนักลงทุนรายย่อยทะลักเข้าสู่ตลาดจำนวนมหาศาล เท่าที่เคยมีมา เกิดการเทรดการลงทุนผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือจำนวนมาก ซึ่ง ช่องทางนี้เปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยได้ลงทุน หรือได้ leverage เพื่อทำกำไรมากยิ่งขึ้น จากจำนวนนักลงทุนที่เข้าสู่ตลาดจำนวนมากขนาดนี้ จึงกระตุ้นให้เกิดความผันผวนในตลาดสูงมากขึ้นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในหุ้นที่เรียกกันว่าเป็นหุ้นมีม meme stock ซึ่งมักจะมีชื่อเสียงโด่งดังผ่านโซเชียลมีเดีย จนมีการแห่เข้าซื้อเข้าถือหุ้นมีมจำนวนมาก เกิดราคาที่แพงกว่าปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้น นี่คือการ recap สั้นๆของ ChatGPT นะครับสำหรับตลาดหุ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็อธิบายภาพรวมได้น่าสนใจดีนะครับ ส่วน paragraph ต่อไปเขาจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการคาดการณ์ตลาดหุ้นในปี สองพั พันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งเจ้าตัว ChatGPT นี้ก็ย้ำนะครับว่าตัวมันนั้นมีฐานข้อมูล Database จำกัดอยู่แค่เพียงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น แต่ถึงจะมีข้อจำกัดเรื่องฐานข้อมูลนะครับ แต่ว่ามันก็เขียนออกมาได้น่าสนใจพอประมาณเลยครับ มาลองฟังกันดูครับว่า Outlook การคาดการณ์ของ ChatGPT เขียนออกมาเป็นอย่างไรบ้าง เจ้า ChatGPT นั้นบอกว่าในระยะสั้นนี้ตลาดสามารถเปลี่ยนไปตามปัจจัยที่ไม่อาจคาดเดาได้มากมาย อย่างเช่น ภัยธรรมชาติ ความตรึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และอีกหลายๆอย่าง แต่ในระยะยาวแล้วก็ต้องดูกันที่พื้นฐานสุขภาพของเศรษฐกิจ กุญแจสำคัญที่จะกระทบกับตลาดหุ้นในปี สองพันยี่สิบสาม คือการฟื้นตัวจากการระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วทั้งโลกยังคงดิ้นรนต่อสู้กับโควิด สิบเก้า จนเศรษฐกิจอาจจะเติบโตชะลอตัวลง และจะส่งผลกระทบต่อตลาดได้ แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าทั้งโลกพยายามเดินหน้าฟื้นตัวเองจากการระบาด ก็อาจจะเห็นการกระตุ้นตลาด การปรับนโยบายทางการเงินของเหล่าธนาคารกลางและรัฐบาล เช่น การปรับอัตราดอกเบี้ยที่จะส่งผลต่อตลาดอย่างแน่นอน ก็เป็นไปได้ว่าโลกนั้นอาจจะพยายามเคลื่อนไปในแนวทางที่เป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้น และเน้นเทคโนโลยีที่มีความยั่งยืน หุ้นตัวไหนที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้จะได้รับอานิสงส์บวกไปด้วย สรุปทิ้งท้ายต้องบอกว่าตลาดหุ้นนั้นเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยาก เพราะมีหลายปัจจัยที่สามารถกระทบตลาดได้ โดยเฉพาะความไม่แน่นอนที่ต้องติดตามประเด็นเกี่ยวกับความเร็วในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ทิศทางนโยบายทางด้านการเงิน เหตุการณ์อีเวนต์สำคัญระดับโลกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และโปรดจำไว้ว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน คุณควรศึกษาทำความเข้าใจ และปรึกษากับที่ปรึกษาทางด้านการเงินอยู่เสมอ นี่คือบทความเบื้องต้นนะครับที่ ChatGPT เขียนออกมาครับ ซึ่งเราให้โจทย์ไปว่าลองเขียนเกี่ยวกับตลาดหุ้นดูซิ ลองคาดการณ์เกี่ยวกับตลาดหุ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดครับว่าข้อมูลของเขาถูกจำกัดไว้แค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆครับ เพราะว่าเจ้า ChatGPT นั้นไม่รับรู้ถึงการบุกรุกยูเครนของรัสเซียนะครับ แถมยังมีการหยิบเอาหุ้นมีมในปี สองพันยี่สิบ มาพูดอีกด้วยครับ พลังของเจ้า ChatGPT นี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ สามารถ disrupt ได้หลายๆอาชีพหลายๆวงการเลย ลองคิดดูครับคุณผู้ชมถ้ามันสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุดได้ มันจะสามารถเขียนข่าวรายงานข่าวแทนผู้ประกาศข่าวได้หรือเปล่า มันจะสามารถเสิร์ฟเอาคอนเทนต์เกี่ยวกับตลาดหุ้นเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจมาให้ผู้ชมได้แม่นยำมากน้อยแค่ไหนลองคิดดูฮะ ฟังถึงตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยมันดียังไง มันน่ากลัวยังไง มันน่าสนใจแบบไหน คุณผู้ชมได้ลองใช้เจ้า ChatGPT ดูบ้างหรือยัง ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะเข้ามา disrupt วงการการเขียนข่าว การประกาศข่าว การทำสื่อออนไลน์อย่างแน่นอนครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆครับว่าพลังในการคำนวณ และก็ลักษณะการตอบคำถามของเจ้า ChatGPT เนี่ยมันทำได้ดี ดีในระดับหนึ่งเลยครับ จนเรารู้สึกว่าโอ้นี่เหมือนกับการที่มนุษย์คนหนึ่งเขียนมาเลย แต่อย่างหนึ่งครับที่มันอาจจะให้ไม่ได้นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกของผู้เล่าข่าวผู้ที่จะสื่อสารออกไปอารมณ์ของ Storyteller ครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้า ChatGPT คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับผมพวกเราอยากจะเข้าไปอ่าน อยากจะรู้ความคิดความเห็นของคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับพวกเรา uhas dot com และผมปาร์ควลากรคงต้องจากกันไปเท่านี้ก่อน ขอให้คุณผู้ชมนั้นเทรดสนุกเทรดได้กำไร แล้วไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด